สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับช่องอะไรวะ โอเคนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่น Roblox ใน map Blox Fruits เราอยู่กับ map Dead Rails นะครับ พร้อมแล้วก็ไปเล่นกันเลย ซึ่งคลาสที่ผมจะเอาไปเล่นในวันนี้ก็เป็นคาวบอยนะเพิ่งซื้อมาเมื่อกี้เลย โอเค ตอนนี้เรามาอยู่กันใน map แล้วก็จะว่าไปผมลืมเอากล่องอันนี้นี่ที่เป็นคลาสมา แต่ทำไมรถไฟมันเป็นอย่างนี้วะเนี่ยเอ้ยเข้าผิด map ปะเนี่ย เอออ๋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 อมาแล้วมาแล้ว ก่อนที่เราจะไปกันนะครับ เราก็ต้อง มีอะไรไหมมี pickaxe อะไรอย่างงี้ไหมมีถ่านแล้วกันอะเอาถ่านไปก่อน โอเค ไปกันเลยดีกว่า เดินทางครับ เจอถ่านเจอถ่าน เราต้องไปเอาถ่านก่อนครับ เดี๋ยวเราลองไปแวะบ้านกันดูดีกว่า เอ้ย เหมือนจะมีบ้านสามหลังเลยนะครับ นี่ นี่นี่อย่ามา soda with me อ๋ออุ้ย ตอนนี้มืดแล้วทุกคน เราต้องรีบเก็บกระสุนแล้วเก็บปืนมานะ แต่ว่าปืนนี้เราไม่มีกระสุนเลยทุกคน เราต้องไปหากระสุนไรเฟิลเหมือนจะเห็นหมู่บ้านนะ ซึ่งเราจะทำไง ก็ตีเดี๋ยวครับ ตีหมู่บ้านดิ เอาหมู่บ้านดิ เอาตังค์เอาตังค์เอาตังค์โอเคมา เช้าละทำการยิงซอมบี้กันครับ นี่ประหยัดกระสุนกัน ขอประหยัดกระอุ้ย อ้าวเผลอกดยิง อ้าว นี่ไง headshot นี่ไง อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไร อะไร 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 โอเคนะครับ ตัวนี้มีโค้ด26645เดี๋ยวจำไว้นะครับทุกคน ช่วยผมจำด้วย 26645นี่ไง แบงค์แดงฟรี ของฟรี ของตึง โอ้ทำไมของเยอะจังวะ ทอง ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ไปดีกว่าไปขี้เกียจละ และตอนนี้ก็มืด ซึ่งพระจันทร์ พระจันทร์ big big พระจันทร์ big big คืออะไร พระจันทร์ big big ก็คือพระจันทร์ใหญ่ๆ แบบนี้ผมอยากทำเป็นคลิปแบบรีวิวคาร์ดลูกค้าอะไรเงี้ย แต่ว่าปัญหาอย่างเดียวก็คือ ผมไม่มีทุกคลาสนะโอเคมีอะไรให้ซื้อบ้างอย่างแรกเลยถ่าน ว่าเสียงเพลงมาจากไหนอูอีอาอูอีอาอีอีโอเคนะครับทุกคนตอนนี้เรามาถึง20,000 เมตรแล้ว ผมก็ขับจาก10,000 เมตรมารัวๆเลยนะครับ ก็เป็นอะไรที่นานมากๆสำหรับใครที่อยากเล่นแบบนี้ก็ต้องมีเวลาต้องมันต้องใช้ความอดทนในการเล่นนิดนึงนะ เพราะว่าน่าโคตรนานอ่ะ ต้องแบบ80,000อ่ะ นี่เพิ่ง20,000อ่ะ อัดมาเกือบชั่วโมงอ่ะยัง20,000อยู่เลยสงสัยเล่นกากหน่อยอันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ ก็คือฝีมือด้วย โอเค เราจะไปกันต่อให้ถึง30,000แบบรวดเร็ว